กราบสวัสดีทุกท่านครับพ้อกับผมนะครับวันนี้นพบ่าวอีสานคืนถิ่นครับวันนี้ผมกับสีผ้ามาเบิ่ง ฟาร์มเห็ดนะครับเพิ่นเพาะเห็ดนะครับ กับอ่า กับน้องดวงนะครับเพิ่นเฮ็ด เห็ดนางฟ้านะครับวันนี้สิมาถามเจ้าของสวนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอ่า แนะนำตัวหนะครับผม
อันดวงจ้ะ ดวงกมลผิวกำจ้ะ
อ๋อสถานอ่าพิกัด
นาโพจ้ะ
อ่า อยู่
อยู่นาโพจ้ะ
อยู่นาโพอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลนะครับ
จ้ะ
ครับมื้อนี้ก็สิมาขอชมสวนฟาร์มเห็ดนะครับว่าความรู้ในการเพาะเห็ด
จ้า
ครับ
ทางพุ่นจ้ะ
อ๋อครับผม นี่เพิ่น มีโรงเห็ดเยอะนะครับ
หลายโรงอยู่แต่ว่าตัวฝั่งนั้นก็บ่ทันได้เฮ็ดใส่นะ เพราะแต่ขนออก
อ๋อครับ ตัวตัวนี้เพาะเองแม่นบ่ครับนี่ครับ
เพาะเองจ้ะ
อันนี้เพิ่นเพิ่นปั้นเชื้อเองนะครับ
ปั้น ปั้นก้อน เอาขี้เลื่อยมาลงแล้วก็มาปั้นก้อนเอง หยอดเชื้อเองจ้ะ
อ๋อ โอ้ครับ
จ้ะ เข้าไปเลยก็ได้จ้ะ
มีมีมีประมาณจักก้อนครับ
หมื่นจ้ะ
อ๋อเป็นหมื่นเนาะครับ
จ้ะ
อ๋อตัวนี้ ใส่หยังปั้นนี่ครับ
ขี้เลื่อย ขี้เลื่อยยางจ้ะ
อ๋อขี้เลื่อยยางนะครับ โอ้ เฮ็ดมาจักปีแล้วครับเห็ดนี่ครับ
ประมาณสิบ สิบห้าปีนี่แหละจ้ะ
สิบห้าปีครับ แล้วมันมันสามารถเก็บขายได้ทุกมื้อบ่หรือจั่งใดครับ
ได้ทุกมื้อจ้ะ
อ๋อ ประมาณมื้อมื้อจักโลครับ
ก็ช่วงนี้ก็เปิดใหม่มันออกดีก็ได้อยู่ประมาณสิบถึงยี่สิบโลจ้ะ
สิบถึงยี่สิบโลขายโลจักบาทครับ
จ้ะ โลเจ็ดสิบจ้ะ
โอ้ ซื้อว่ารายได้ดีเนาะครับ
จ้ะก็พอได้ใช้แหน่อยู่ <laughs> ตัว
โลละเจ็ดสิบ <laughs> บ่ธรรมดาครับ
ตัวฝั่งนี้กำลังเปิดใหม่ดอกกำลังจะออกจ้ะ
มันมันเฮ็ดยากอยู่บ่ครับ
ก็หลายขั้นตอนอยู่ก็ยากแหน่อยู่
อืม
สั่วสิได้เปิดได้เก็บก็ประมาณเดือนกว่าเดือนครึ่ง
อ๋อหลังจากเราเอามา
เอามาแขวนไว้ห้อยไว้หยอดเชื้อแล้วนะ
แขวนไว้นี่ เดือนหนึ่งจึงเริ่มเริ่มเก็บ แล้ว
ประมาณ ประมาณเดือนเต็มเต็มจั่ง จั่งเปิดเก็บดอกออกมาแบบนี้เลย
อ๋อ บัดนี้เราเก็บไปอีก หลายปานใดครับมันจั่งจั่งเบิด
ประมาณห้าหกเดือนคันก้อนบ่เน่า
อ๋อห้าหกเดือนเนาะครับ
จ้ะ
อ๋อ
อากาศดีมันก็จะออกดอกงาม
อัน อันนี้มันได้ ทั้งปีเลยเนาะ
แม่น
อ๋อมันบ่ได้มีฤดูเนาะ
แต่ว่าช่วงหน้าฝนมันจั่ง มันจั่งสิออกดีกว่าช่วงนี้ ช่วงนี้มันอากาศเย็นแหน่มันก็จะดอกบ่ค่อยงามปานใด ขาบ่ยาวขาสั้นสั้นนะ
อ๋อ ฤดูฝนผลผลิตจะดีกว่า
แม่นจ้ะ
เฮ็ด เห็ดก้อนหนึ่งนี่มันมันตกจักบาทครับ
ก้อนหนึ่งก็ ก็เฉลี่ยบ่ได้เนาะ แต่ว่าคันขาย ขาย ขายเป็นก้อนนี่ก็ส่งเพิ่นพร้อมเปิดเลยก็ก้อนละเจ็ดบาทจ้ะ
อ๋อเฮ็ดก้อนขายพร้อมนะครับ
จ้ะ
เอ๊ะส่วนมากลูกค้าเขาเขามาแต่ไสครับพวกมาซื้อก้อน
ก็มาแต่ทางพิมูล เพิ่นก็สั่งมาก็เอาไปส่งเพิ่นจ้ะ
อ๋อครับ ครับผมแล้วไอ้ผลผลิตไอ้พวกพวกเห็ดสดนี่เก็บขายอยู่ไสครับ
ส่งแม่ค้าจ้ะ ลางเทื่อก็ไปขายตลาดนัดแถวบ้านนำบ้าน
อ๋อ ครับ ตลาดนัดเนาะครับ
จ้ะ
ตัวนี้มันมันคือเบิดอายุหรือมันบ่ทันออก
มันบ่ทันออกหรือ
เก็บมัน
หรือเก็บไปล่ะบุ
อ๋อครับผม
น่าจะเก็บไปล่ะ เพราะว่าตัวนี้มัน มันเปิดได้หลายมื้อแล้วมันก็ออกไปมันก็จะเบิดแหน่ล่ะจ้ะ นี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เปิดใหม่ มันกำลังเริ่มจะออก กำลังเป็นดอกน้อยน้อยจั่งซี้ พอแต่เปิดได้สองมื้อติตัวนี้
อ๋อครับ
อายุมันได้มันก็เกิดเร็วนะจ้ะ ก้อนมันแก่แล้ว
อ๋อเชื้อเห็ดนี่ได้เฮ็ดเองบ่ครับหรือว่าจั่งใดเชื้อมัน
สั่งเพิ่นจ้ะ
อ๋อสั่งเชื้อมาอีกทีหนึ่งนะครับมาปั้นก้อน
สั่งเชื้อมาอีกทีหนึ่งจ้ะ
ส่วนมากไอ้ก้อนก้อนเห็ดที่ขายนี่เป็นจั่งใดครับลูกลูกค้าหลายอยู่บ่ครับเขาสั่งดีบ่ต่อเดือน
ก็ อั่น มี ก็มีลูกค้าประจำอยู่สองสามรายจ้ะ
อ๋อครับผม
นอกนั้นก็ อั่น ขาย อั่น ดอกเห็ด เชื้อเห็ด ดอกอันนี้เก็บส่งเพิ่นนะ
อ๋อครับพวกเห็ดนี่ได้ได้แปรรูปพวกเห็ดเห็นเขาเฮ็ดทั้งทั้งโคราชเขาเฮ็ดหนงเฮ็ดแหนมจั่งซี้ได้เฮ็ดอยู่บ่ครับ
อ๋อบ่ได้เฮ็ดจ้ะ <laughs> เฮ็ดบ่เป็น
อ๋อ อ๋อ
ขายแต่เป็นดอกสด
ผมแต่ว่าผมเคยลองกินเบิ่งมันแซ่บอยู่เลยแหนมเห็ดนี่
จ้ะ หมวดเพิ่นกินเจเพิ่นก็เอามา เอาไปเฮ็ดจ้ะ
อ๋อครับ
บ้านใกล้ใกล้เพิ่นพากันกินเจเพิ่นก็เอา เอาไปเฮ็ดส้มเห็ดเพิ่นว่า
เออผมเคยไปทางแถววังน้ำเขียวเห็นเขาเฮ็ดแหนมมันคือทรงทรงแซ่บอยู่ <chuckles> กินยำมันป่นๆคือจั่งหนังหมูนี่แหมแต่ว่าเขาเฮ็ดจั่งใดก็บ่รู้คือกัน
จ้ะ เพิ่นก็จะนึ่งซะก่อนมั้ง ได้ยินเพิ่นว่า
ครับโอ้ครับ
คั้นแบบส้มอันนี้เรานะ
ครับ
กำลังเริ่มออกเปิดใหม่
อยู่นี่อยู่นี่มีจักโรงเรือนครับนี่
อยู่ฝั่งนี้สาม อยู่ฝั่งนั้นสอง จะเป็นห้าจ้ะ
อ๋อ โรงเรือนละประมาณหมื่นก้อนเนาะ
บ่ โรงน้อยมันสิได้อยู่ประมาณเจ็ดพันจ้ะ
อ๋อครับ
อันนี้มันโรงใหญ่ หมื่นหมื่น
โรงใหญ่
หมื่น หมื่นก้อนจ้ะ
หมื่นก้อนก้อนละเจ็ดบาทขออนุญาตนะครับทั้ง เห็ดนางฟ้าตัวนี้เขาเอิ้นเห็ดนางฟ้าอิหยังครับนางฟ้าภูฐานอยู่หรือบ่
แม่นจ้ะ
นอกจากเห็ดนางฟ้าแล้วได้ปลูกได้มีเห็ดอื่นบ่ครับ
เห็ด เห็ดขอนจ้ะ แต่ว่าช่วงนี้บ่ทันได้ปั้นบ่ทันได้ลงนี่กำลังจะ
เห็ดขอน เห็ดเห็ดขอนขาว
สั่งขี้เลื่อยมาจะลง
อ๋อมันเห็ดแบบเดียวกันเลยบ่ครับ
ปั้นแบบเดียวกันแต่ว่าหยอดเชื้อเห็ดขอนนะจ้ะ
อ๋อคนละเชื้อ
จ้ะ ช่วงประมาณเดือนกุมภามีนาจ้ะ
อืม
เห็ดขอนเปิด เพราะว่าอากาศมันร้อนมันก็จะ จะเกิดนะ
เป็นโรงเรือนหนึ่งนี่มันมันมันลงทุนหลายบ่ครับสมมุติว่า
ก็หลายเติบอยู่
เผื่อมีคนสนใจอยากปลูกเห็ดจั่งซี้นะครับ
<chuckles> หมื่นอยู่
อ๋อครับสามารถเอาไปตั้งไว้แบบสมมุติว่าคนอยากซื้อก้อนเห็ดไปไว้แบบเพื่อได้แกงกินจั่งซี้นะเขาสิเอาไป
<chuckles> ได้คือกันจ้ะ
บ่มีโรงเรือนได้บ่
ได้ ผู้ลางคนเพิ่นก็เอาเข้าตู้ ตู้เย็นเก่าหั้นนะ
อ๋อ
ลางคนก็เอาใส่โอ่งไว้ ลางคนก็เอาไว้ทางข้าง ข้างเรือนแบบว่าเอาผ้ามุงไว้จั่งซี้ก็ได้นะ ว่าแต่อยู่หม้องร่มหม้องเย็นนั่นนะจ้ะ
อ๋อ
ก็รดน้ำมัน
อ๋อบ่
เช้า
บ่บ่ต้องเฮ็ดโรงเรือนแบบนี้ก็ได้เนาะ
แลง จ้ะ คัน คันบ่หลายหั้นนะ
ครับเพื่อแบบว่าเฮ็ดไว้พอได้แกงกินนะ
จ้ะ ได้อยู่ เพราะว่า อั่น หมวด อั่น น้องอยู่บ้านเพิ่นก็มาเอาไปคือกันนะ
สมมุติว่าส่ำพอแกงสักครึ่งโลนี่มันต้องจักประมาณจักก้อนครับสมมุติเก็บ
ครึ่งโลนี่ก็ประมาณสามถึงสี่ก้อนคัน
อ๋อ
คันมันออกเป็นช่อนะจ้ะ
ครับแสดงว่าเราเอาไปสักสิบยี่สิบก้อนนี่พอได้แกงแน่เนาะ
จ้ะ ได้
อ๋อครับน่าสนใจเนาะเผื่อแบบอยากเอาไปซื้อก้อนไปจั่งซี้นะ
จ้า
ก้อนนี้เจ็ดบาทนี่คือขายปลีกหรือว่าราคาส่งเลยครับ
ราคาส่งเลย
ราคาส่งเลยแม่นบ่ครับอ๋อเขาเขาซื้อน้อยก็ราคานี้ซื้อหลายก็ราคาเดียวกันเลย
จ้ะ จ้ะ ราคาเดียวกันนั่นล่ะ
อ๋อครับ
<chuckles> เพราะว่า อั่น ลางเทื่อเพิ่นให้ไปส่งจั่งซี้ก็ไป แต่ว่าก็ราคาเก่า
อ๋อครับ
เพราะว่าเป็น เพิ่นเป็นลูกค้า เพิ่นก็มา อันนี้ สั่งนำประจำก็เลย ไปส่ง
อ๋อครับ
ผู้เพิ่นมาเอาก้อนน้อยน้อยเพิ่นก็มาเอาเองเพิ่น
อืมการตลาดนี่ก็ถือว่าง่ายเดะเนาะ
ก็ยากแหน่อยู่ <chuckles>
ยากแหน่อยู่บ่ครับ
ช่วงนี้แต่ตั้งแต่โควิดมานี่มันบ่ดีปานใด
อ๋อครับหม้องเดี๋ยวๆขออนุญาตมาหม้องผีหน้ามันจั่งมันจั่งหกสิถาม <laughs> รู้สึกว่ามันมืด
ช่วง ช่วงก่อนโควิดนั่นดี
เอออยู่อยู่ประมาณนี้ครับผมว่า
ดีอยู่จ้ะ เพราะว่าอั่น ไปขายตลาด มันก็ขายได้ บัดโควิดมามันก็ขายบ่ค่อยดีปานใด
อืมครับ
จักมันเป็นแนวใดก็บ่รู้ <chuckles>
ครับถ้าสมมุติว่าคนเพิ่นเบิ่งคลิปนี่เพิ่นอยากขอซื้อก้อนเชื้อนี่สิติดต่อมาทางใดครับมีเบอร์โทรหยังให้บ่ครับ
มีอยู่จ้ะ ศูนย์เก้าสี่ แปดหกหนึ่ง ห้าศูนย์ห้าสี่
อ๋อครับก็มีติดต่อทาง Facebook ทางหยังก็ได้แม่นบ่ครับ
จ้ะ ดวงกมล
อ๋อ
ผิวก่ำจ้ะ
อ๋อครับผมอ๋อเดี๋ยวผมค่อยจะขึ้นเบอร์โทรให้เนาะครับเผื่อผู้ใดอยากโทรสั่งก้อนเห็ดเพิ่นนะครับเอาไปเพื่อจะได้เก็บแกงกินง่ายๆเนาะครับ <laughs> หรือว่าสิมาซื้อเห็ดสดนี่ก็ขายแม่นบ่ครับ
จ้ะ <chuckles> ขายจ้ะ
ถ้าสมมุติว่าเขาต้องการซื้อทางออนไลน์นี่ส่งบ่ครับ
บ่เคยส่งจ้ะ
บ่เคยส่งแม่นบ่ครับอ๋อครับผมเพื่อถามไว้นะครับเผื่อเผื่อ <laughs> ไผผ่านมาพ้อคลิปเพื่ออยากขอซื้อนะครับก้อนเชื้อเพื่อเอาไปจำหน่ายเอ๊ยเพื่อเอาไปแบบเอาไว้แกงเอาไว้เฮ็ดกินนะครับก็สำหรับมื้อนี้ครับก็ขอบคุณน้องอ่าดวงกมลผิวกำนะครับที่ให้เขาเยี่ยมชมสวนนะครับเบิ่งไอ้ฟาร์มเห็ดนะครับอ่าขอบคุณมากครับ
จ้ะ <chuckles> จ้ะ จ้า
ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับไปแล้วครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ